มาหอดขวาพอดี เดี๋ยวเขาไป
เหตุวสี่สิบครับกระบะกับจอยอครับบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายนะครับ ช่วงนี้ หน่วยกู้ชีพ ตำบลนิเวศนะครับนำผู้ได้รับบาดเจ็บ ไว้มารอพอ ร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนรถวิ่งมาสิบที่เกิดเหตุนะครับ เป็นรถกระบะนิสสันนะครับสีเขียวนะครับหมดทะเบียนใบไม้งองู สองหนึ่งสองแปดร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยสิบกับรถ จักรยานยนต์ ฮอนด้าคลิกครับ Honda Click สี ดำแดงครับดำแดง หมดทะเบียนตจุฬาต่อเต่าซอเสือ ห้าห้าศูนย์กทมครับห้าห้าศูนย์กทม ช่วงนี้อยู่ในระหว่างรอเจ้าหน้าที่ครับเหตุเกิดบริเวณเส้นทางร้อยเอ็ดทวัดบุรีครับ เส้นทางร้อยเอ็ดทวัดบุรีแถวๆหน้า รีสอร์ท บ้านสวนดวงฤทัยนะครับ
ไงวะไง
บอครับ ขี่ย่างเดี๋ยววะโอ้ย
เบาเบาเบา
เบาเบา ตอนขี่ย่างหมดเว้ย ตรงนี้ครับการจราจรว สามสิบเก้านะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลา เร่งรัดนะครับช่วงเวลาเร่งรัด เส้นทางนี้ รถเดินทางเยอะครับ